เรื่องล่าสุดของ Freen กับเบคนะคะ หนังที่ดูในโรงเรื่องล่าสุดค่ะ
Interstellar มั้งคะ
ดูอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไง Final อ่ะ
อ๋อใช่
จำเป็นหรือยัง
Final Destination
ซีรีส์ที่ดูล่าสุดค่ะ
อัน ไม่รู้ชื่ออะไรที่มันเล่นอีมูกีอ่ะที่มันเป็นงูอ่ะซีรีส์เกาหลีอ่ะ The Hamster Paste หรืออะไรสักอย่าง
เบต
เพลงที่ฟังล่าสุดค่ะ
เบตเบต
Tell Me the Name ของพี่เจฟ
ฟังเยอะมากเลยอ่ะ
ล่าสุด
<laughs> โอ love แล้วกันค่ะ
รูปที่ฝากถ่ายในโทรศัพท์ล่าสุดค่ะคือรูปอะไร
เนี่ย พิธีอันเนี้ย
ถ่าย
เซลฟี่มั้งคะ
เซลฟี่ตัวเองหรือว่าคู่กัน
ใช่เซลฟี่ตัวเอง
ใช้คอมหรือว่าแล็ปท็อปทำอะไรล่าสุดค่ะ
ล่าสุดตรวจงานค่ะ
<laughs> อ่านบทค่ะ
ใช้โทรศัพท์ทำอะไรล่าสุดค่ะ
เล่นX ค่ะ
เล่น X เหมือนกัน
สถานที่ที่ไปล่าสุดค่ะ
โรงแรม something เพราะว่าทำงานเนี่ยล่ะ
ไอคอนสยาม
มื้อที่กินล่าสุดคืออะไรคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ไข่ดาวค่ะ
นอนเต็มอิ่มครั้งล่าสุดค่ะ
ลืมไปได้เลย
ไม่มีค่ะสิ่งนี้
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีค่ะ
ของชิ้นล่าสุดที่ซื้อแล้วรู้สึกคุ้มมากๆ
ของชิ้นล่าสุดที่ซื้อแล้วคุ้มมากๆอ๋อผ้าปูที่นอน
ของอะไรคะมีของอะไร
ไม่รู้เลยค่ะซื้ออะไรเข้าได้เลยนะคะ
ชาเขียวที่สุดเพราะว่าชอบกิน happy
รู้สึกหัวร้อนครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานก็ได้
อาจจะเมื่อวานก็ได้
เออ
แล้วงอนกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
โอ้
จำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วบอกรักล่ะคะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อะไรนะคะ
รักฟัฟฟี่เมื่อคืนเลย
เบสล่ะคะ
บอกรักแฟนคลับเมื่อกี้
ผลงานที่แสดงเรื่องล่าสุดล่ะคะ
Four Element ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เมนไงคะ อ๋อ
ก็ฝาก Four Element ด้วยนะคะทุกคนสนุกแน่นอนยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ